ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าโรงแรมแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมธานี เรสซิเดนซ์ครับ โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองชลบุรีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ พบกับผมผู้เบาเมืองเกิดลอยครับ บูมน้อยร้อยเอ็ด Channel ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมารีวิวครับ มาเบิง ที่พักในเมืองชลบุรีครับพี่น้องครับ สมราคาอีหลีครับพี่น้อง คืนหนึ่งกับบ่แพงครับ แต่ว่า ยอมรับเลยว่าหม่องนี้ ถือว่าดีดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าไปพักมาหลายหม่องแล้วครับก็ถือว่าหม่องนี้เนี่ยสมราคาราคาพี่น้องครับ แถมแถมแถม ธานีเรสซิเดนซ์ครับพี่น้องครับ อันนี้ ข้างหน้าโรงแรมนะครับ มือใหม่ได้อพี่น้องเด้อครับ ยังสั่นอยู่นะครับ อันนี้เข้ามาภายในนะครับ สิมีลิฟต์เด้อพี่น้องมีหอดลิฟต์เด้อสิบอกให้ มีหอดลิฟต์นะครับผม ชั้นสอง เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ภายใน โรงแรมนะครับ อันนี้ข้างในพี่น้องครับอู้ผ้าปูที่นอน เตียงนอนกะ งามครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่พอสมควรครับ ที่นอนนี่ก็จะประมาณ หกฟุตเนาะนะครับ ประมาณหกฟุต เตียงนอนนุ่มมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเพิ่นสองตู้พี่น้องโอ้ยยัดใส่จังไดจังสิเบิดนี่ ใส่เสื้อผ้าได้แบบหลายพี่น้องครับว่ามันสิมาอยู่เป็นเดือนนะโลด นะครับตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่ครับแต่ว่า เสื้อผ้าก็เตรียมมากระเป๋าหน่อยเดี๋ยวครับพี่น้อง <laughs> ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่ใหญ่ครับแต่ว่าเตรียมกระเป๋าเตรียมเสื้อผ้ามาบ่หลายนะครับเพราะว่าไม่ได้มาอยู่หลายวันพี่น้องแต่ว่า อันที่รีวิวให้เบิ่งเนี่ยก็คือ พอใจหลายครับ นะครับตู้เสื้อผ้าใหญ่สองตู้พี่น้องเอ้ย จักสิใส่หยังเนาะจังสิเบิดเนาะ แบบหลายครับใส่ได้แบบหลายตู้เสื้อผ้านะใส่เสื้อผ้าได้หลายอีหลีอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะครับมืออาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะครับผม มือใหม่หัดไทยครับพี่น้อง อันนี้ชั้นวางของครับ นี่ที่นอนนะครับ นอนได้สี่หาคนบนพี่น้อง นะครับ แต่ว่าโรงแรมเขาให้พักได้แค่สองคนนะครับ อันนี้จะเป็นทีวีนะครับผมทีวีประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบสองนิ้วครับ ทีวีประมาณสามสิบสองนิ้วนะครับ ถือว่ากะกับว่าใหญ่ว่าหน่อยครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับผมกะระยะสายตาในการดูก็ถือว่าโอเคครับ บ่หน่อยบ่ใหญ่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น ล็อกเกอร์นะครับ เก็บของได้ครับพี่น้องครับ ไอ้ซูมมาเบิ่งไกลๆนะครับ ล็อกเกอร์เห็นบ่พี่น้องครับลิ้นซักโอ้ย เก็บของได้บักหลายเฮ็ดอันเฮ็ดคือจังสิให้ลูกค้ามาพักเป็นปีนี่แหละพี่น้อง <laughs> อันนี้จะเป็นกระจกนะครับผม กระจกใหญ่ครับเหมาะสำหรับไว้แต่งหน้า นะครับ สำหรับแต่งหน้า เออแย่ง แย่งในเบิดตัวครับพี่น้องครับกระจกบานนี้นะครับ <laughs> มีมีขวดน้ำเพื่อนมีน้ำให้กินพร้อมนะครับสองขวดนะครับ มีน้ำให้ด้วยสองขวดนะครับ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับ คือส่วนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าไปพักโรงแรมใดนี่สิบ่ค่อยมีไดร์เป่าผมให้นะครับ แต่ว่าโรงแรมนี้ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ ไว้เป่าผมเวลาเฮาสระผมแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือส่วนหน่อยครับ แต่ว่าโรงแรมนี้มีนะครับอยากจะบอกว่าโรงแรม ธานีเรสซิเดนซ์เนี่ยมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ นี่จะมีกาน้ำร้อนอันจะเป็นการร้อนนะพี่น้องนะครับไปต้มมาม่านะครับ มี มีมาม่านะครับ มีมาม่านะครับ เป็นอาหารเหมือนกับว่าเป็นเป็นอาหารออเดิร์ฟนะครับ นะครับ เป็นอาหารออเดิร์ฟให้เราทานด้วยนะครับนั่นเหมือนเสาร์เวลาเขาหิวข้าวพี่น้อง นี่จะเป็นในส่วนขนม ขนมนี่เพิ่นก็ขายบ่แพงเลยครับ ขนมนี่เพิ่นขายห่อละสิบบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงไม่แพง นะครับ ตู้เย็นบางใหญ่พี่น้อง คนไหนในตู้เย็นก็จะมีน้ำอัดลมนะครับ มีน้ำอัดลมสามกระป๋อง ให้เขากินเวลาหิว หรือว่าเวลาท้องว่างนี่สินะครับ แล้วแต่
กาแฟเช้ากาแฟเช้า
แล้วแต่ผู้สิยาครับพี่น้องมีกาแฟพี่น้อง
กินไปแล้วกินไปแล้ว
กาแฟกินไปแล้วนะครับผมเหลือแต่แก้วพี่น้องครับ <laughs> เหลือแต่แก้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับบัดนี้สิพาพี่น้องเขาไปเบิ้งในห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนบริเวณห้องน้ำครับพี่น้องครับมาเบิ้งในห้องน้ำครับพี่น้อง ห้องน้ำเนี่ยกว้างขวางครับพี่น้องครับ จะมี จะมีห้องส้วมนะครับ มีห้องส้วม มีอ่างล้างหน้าพี่น้องครับยับยับเขามาเบิ้งใกล้ๆครับ อันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ มีหวัดอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือด้วยพี่น้องครับ เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดอัน ขี้ลายมันเถอะก็ถือว่าโอเคเลยล่ะครับผม อันนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับ อันนี้ส้วมส้วมก็ต้องใช้อะไรพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ จะมีจะมีสองล็อกนะครับล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งนี่ห้องส้วม อ่าล็อกหนึ่งห้องอาบน้ำครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นพี่น้องครับแต่ว่าอัน สิ่งที่พวกสิ่งที่พวกเห็นพี่น้องครับ สิ่งที่ไม่ค่อยจะเห็นนะครับก็คืออัน อันแชมพูกับสบู่นะครับเพื่อนในห้องกดเองได้พี่น้องเป็นเครื่องเก็บแชมพูเครื่องเก็บสบู่ ก็ถือว่าแชมพูเพื่อนนี่ก็หอมหอมพี่น้องสบู่นี่ก็หอมนะครับถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวพี่น้องครับบ่เคยพบพ่อนะพี่น้องเพราะว่าอยู่แต่อยู่แต่ไฮตาหน้าน่ะนะครับพี่น้องบ่เคยมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าโรงแรมราคาเท่านี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับถือว่า เยี่ยมที่สุดเลยพี่น้องครับไปยุโรปบ่ได้ในห้องน้ำโดดบ่ได้พี่น้องเหม็นครับ <laughs> อันนี้จะพามาดู ภายรอบนอกครับพี่น้องครับอากาศดีดีครับ นี่ภายรอบนอกก็ ก็ไม่มีที่นั่งนะครับ อันนี้ไห่ซี่ดาวก่อนเพราะว่า เพราะว่าอีกดาวหนึ่งเนี่ยก็คือว่าไม่มีหมองนั่งนะครับข้างหลังก็เลยต้องให้ดาวเดียวต้องก็เลยต้องตัดออกดาวหนึ่งก่อนก็จะเป็นสี่ดาวอันนี้สำหรับผมนะพี่น้องแต่ว่าก็คือโดยรวมเพิ่นก็ดีนั่นแหละโดยรวมเพิ่นเนี่ยก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้องครับแต่มันไม่มีหมองนั่งข้างหลังนะครับไม่มีที่ไม่มีเก้าอี้ อันบ่เคยเนี่ยก่อนบ่มีเก้าอี้ยาวๆให้นั่งเนาะ อืมแต่มันกับบ่อน มันกับบ่แม่นสาระสำคัญหรอกพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคโดยรวมก็โอเคครับ
ดูวิวดูวิวครับ
อันนี้
เห็นภูเขาครับ
ภูเขาบรรยากาศภายรอบนอกครับพี่น้องครับ <coughs> อันนี้อยู่เมืองชลบุรีพี่น้อง อยู่บ้านสวนครับ อยู่เส้นบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรีครับพี่น้องครับ อากาศดีมากนะครับ ผ่านไปครับพี่น้องครับพ่อหอมปากหอมคอกับการรีวิวโรงแรมธานีเรสซิเดนซ์ชลบุรีครับพี่น้องครับ พี่น้องยังหูบ่ครับว่าเท่าไหร่ครับ โรงแรมนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าราคาไม่แพงนะครับหนึ่งคืนหกร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องหกร้อยห้าสิบบาทบ่แพงครับพี่น้องซื้อกินเบิดหลายกว่านั้นพี่น้องครับถือว่า ถือว่าราคาเหมาะสมมากเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งคืนหกร้อยห้าสิบบาทธานี เรสซิเดนซ์ครับอยู่เส้นบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องฝากไว้เพียงแค่นี้สักก่อนนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับรับรองครับว่าว่าสิเป็นเอ่อคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปสัมผัสผู้นำผู้นี้นะครับผม รับรองได้หัวซื้อหัวเซลกับผมบูมหน่อยเมืองร้อยเอ็ดแน่นอนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ได้ด้วยครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กับผู้บ่าวเมืองเกินร้อยครับผมบูมน้อยเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ